มหาบุรุษแห่งแผ่นดินด้ามขวาน ณ แผ่นดินปลายด้ามขวานของสยามประเทศ เมื่อหลายร้อยปีก่อน มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาและลำคลอง ผู้คนดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติ และศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง ในหมู่บ้านนั้น มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เป็นคนยากจน แต่เปี่ยมด้วยศีลธรรม ทั้งสองปรารถนาจะมีบุตรมานาน แต่ก็ยังไม่สมหวัง ทุกวันพระ ทั้งคู่จะไปทำบุญที่วัด จุดธูปอธิษฐาน ขอให้ได้บุตรผู้มีบุญบารมี เพื่อสืบทอดพระศาสนา และเป็นที่พึ่งแก่ผู้คน คืนหนึ่ง ภรรยาฝันเห็นดวงแก้วสว่างไสว ลอยลงมาจากฟากฟ้า ก่อนจะค่อยๆ มาหยุดอยู่เหนือเรือน แสงนั้นอบอุ่น สงบ และเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อตื่นขึ้น นางรู้สึกปีติอย่างบอกไม่ถูก ไม่นานหลังจากนั้น นางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดเด็กชายผู้หนึ่ง เด็กนั้นไม่ร้องไห้เสียงดังเหมือนเด็กทั่วไป ดวงตาสงบนิ่ง ราวกับรู้โลกมานานแล้ว เด็กชายผู้นั้นมีนามว่าปู ต่อมาภายหลัง ผู้คนเรียกขานท่านด้วยความเคารพว่า หลวงปู่ทวด วัยเยาว์แห่งปัญญา ตั้งแต่ยังเล็ก เด็กชายปูเป็นเด็กแปลก ไม่ซุกซน ไม่ดื้อ ไม่เกเร แต่กลับชอบนั่งเงียบๆ ฟังพระสวดมนต์ เมื่ออายุเพียงไม่กี่ขวบ ก็สามารถท่องบทสวดพื้นฐานได้อย่างแม่นยำ เมื่อโตขึ้น เด็กชายปูมีความเมตตาเป็นเลิศ เห็นสัตว์บาดเจ็บก็ช่วยรักษา เห็นคนทะเลาะก็ช่วยไกล่เกลี่ย คำพูดของเขาแม้เป็นเพียงเด็ก แต่กลับทำให้ผู้ใหญ่สงบใจอย่างน่าอัศจรรย์ พระอาจารย์ในวัดเห็นแวว จึงขอพ่อแม่รับเด็กชายปูไปเป็นศิษย์วัด เมื่อบวชเป็นสามเณร สามเณรปูมีความจำเป็นเลิศ เรียนรู้พระธรรมรวดเร็ว แตกฉานทั้งบาลีและพระไตรปิฎก มีเรื่องเล่าว่า วันหนึ่ง พระอาจารย์ตั้งคำถามธรรมยากยิ่ง แม้พระผู้ใหญ่ยังนิ่งคิด แต่สามเณรปูกลับตอบได้ลึกซึ้ง ครบถ้วน และเปี่ยมปัญญา ทำให้ทุกคนต่างตะลึงและศรัทธา การเดินทางสู่แดนไกล เมื่อเติบโตขึ้น หลวงปู่ทวดมีความปรารถนาแรงกล้า อยากไปศึกษาพระธรรมในดินแดนลังกา ซึ่งในสมัยนั้นถือเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา การเดินทางต้องใช้เรือสำเภาฝ่าคลื่นลมทะเลอันน่ากลัว หลายคนทัดทาน เพราะเห็นว่าอันตราย แต่หลวงปู่ทวดกล่าวด้วยเสียงสงบว่า ชีวิตนี้หากได้อุทิศเพื่อพระศาสนา แม้ต้องสละกายก็ไม่เสียชาติเกิด ในที่สุดท่านก็ได้ร่วมเดินทางกับคณะพ่อค้า เรือออกจากฝั่งได้ไม่นาน ก็เกิดเหตุประหลาดขึ้น เหยียบน้ำทืดจืด กลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ น้ำจืดบนเรือกลับหมดลง ผู้คนกระหายน้ำใกล้หมดแรง หลายคนคิดว่าคงไม่รอดชีวิตกลับฝั่ง หลวงปู่ทวดจึงบอกให้ทุกคนตั้งสติ แล้วท่านก็ก้าวลงจากเรือ เหยียบลงบนผิวน้ำทะเล สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง บริเวณที่หลวงปู่ทวดยืนอยู่ น้ำทะเลกลับกลายเป็นน้ำจืด ใสสะอาดและดื่มได้ ทุกคนต่างพากันตักน้ำดื่ม รอดพ้นจากความตายอย่างปาฏิหาริย์ ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนจึงเรียกขานท่านว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ปัญญาที่กษัตริย์ยังนอบน้อม เมื่อเดินทางกลับสู่แผ่นดินสยาม กิตติศัพท์ของหลวงปู่ทวดได้แพร่ไปถึงราชสำนัก พระมหากษัตริย์ทรงนิมนต์ให้เข้าพบ มีการทดสอบปัญญาธรรม ซึ่งหลวงปู่ทวดสามารถอธิบายได้ลึกซึ้ง จนพระมหากษัตริย์ทรงเลื่อมใส ถวายสมณศักดิ์ และขอให้ช่วยทะนุบำรุงพระศาสนา แต่หลวงปู่ทวดไม่ยึดติดยศศักดิ์ ท่านเลือกกลับไปอยู่กับชาวบ้าน สั่งสอนธรรมะ เรียบง่าย และเมตตา วาระสุดท้ายและตำนานที่ไม่สิ้นสุด เมื่ออายุย่างเข้าสู่วัยชรา หลวงปู่ทวดรู้วาระของตนเอง ท่านสั่งสอนศิษย์เป็นครั้งสุดท้ายว่า จงยึดความดีเป็นที่พึ่ง สติเป็นแสงสว่าง และเมตตาเป็นเกราะคุ้มภัย เมื่อหลวงปู่ทวดละสังขาร ผู้คนต่างร่ำไห้ แต่ก็เชื่อมั่นว่า บารมีของท่านยังคงปกปักรักษาแผ่นดินจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาวเรือ ทหาร ตำรวจ หรือประชาชนทั่วไป ต่างพกเครื่องรางหลวงปู่ทวด เพื่อระลึกถึงคุณแห่งความดี ความกล้าหาญ และเมตตาธรรม